สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีอยู่กับช่องคณะอนักล่าโอกาสกันอีกแล้วส่วนวันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาเล่นหินอ่อนวิ่ง Tycoon2 นั่นเอง แล้วก็จะเข้าไปเล่นกันเลย แต่ว่าที่รู้ก็คือผมสามารถทำไปแล้วนิดนึงนะครับ อ่ะ เฮ้ย ผมไม่ได้ทำนิดนึง ผมพูดผิด อันนี้ EP 2ครับ ผมพูดผิด อันนี้ EP 2นี่ EP 2นี่ก็คืออันที่ผมทำไว้ น่ารำคาญว่ะ อ่ะทุกคนมาทำกันเลยเนาะ เท่าที่ผมทำไว้เนี่ย ทุกคนน่าจะจำได้ว่าผมมาในช่องนี้ อ่ะ แล้วก็กระโดดเข้าไป นี่ 2,750 ซื้อกล่องไปก่อน โไปก่อน ทุกคนครับ ใครเล่นแบบนี้ก็คือมันอัปเดตใหม่ อัปเดตใหม่ดีมาก ทุกคนครับ อ่ะ ทุกคนจำได้ใน EP 1ไหมครับ ใน EP 1ผมพาทุกคนตอบคำถาม3ข้อ ใครที่ยังไม่คอมเมนต์ รีบคอมเมนต์เลยนะครับ 3ข้อนั้น อ่ะ ทุกคนก็ย้อนกลับไปดูได้ถ้าทุกคนยังไม่ดู ที่ EP 1หยดโดนัท เรียบร้อยแล้ว วู้ บวก50อันนี้บวก200วู้ ถังเก็บน้ำ เดี๋ยวทำไมถังเก็บน้ำมันตั้ง มันคือหยดหรือเปล่าวะ หรือมันยังไง ทำไมถังเก็บน้ำตั้ง 7,500 เลยเหรอ ทุกคนครับ ทุกคนว่าไอ้นี้มันมองเหมือนอะไร ไอ้ชมพูกับฟ้าน่ะ ใครคิดได้บ้าง นี่มัน Candy Blossom นี่วะ ชมพูกับฟ้าเป๊ะเลย ถ้าผมเก็บได้ถึง 7,500 แล้วก็คือ เดี๋ยวผมจะกลับมาที่เดิมนะครับ และทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ทวงผมด้วย นี่ เอ๊ะก็สวยดีนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำชั้น2กัน ไปกัน อันนี้100เลยเหรอ ได้ อะไรกันเนี่ย หยดขนม โห บวก60นี่พื้นด้านนอก มีพื้นด้านนอกด้วยเท่เกิน ตรงนี้เป็นธีม candy ทุกคน เป็นธีม candy อ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เครื่องหยดคัพเค้ก นี่ เครื่องหยดคัพเค้ก ต่อไปหยดน้ำตาล 1,250 เก็บเงินกัน ผมจะเก็บเงินให้เยอะๆ 5,000 ละ ไปกัน แบบนี้ก็คือจะใช้เงินเปลืองหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ทุกคนก็ขยันเก็บเงินกันหน่อย บวก110แต่ข้างล่างบวกตั้ง100เอง ขยายพื้น500สะพานช็อกโกแลต แล้วก็มีหมากฝรั่งหยด เฮ้ย ลงไปข้างล่างด้วย ก็ทำเท่ดีนั่นแหละ 2,500 เก็บ 2,500 ดีกว่า แล้วก็มีบอกว่าอยู่ตรงนี้ โอ้ย โง่เท่เนาะ เองเนี่ย อะไร หยดทองคำ อ๋อ หยดทองคำ49 Robux ไม่สนหรอก ผม500โอเค ผม มีผมก็ต้องมีกล่อง มีกล่องเราก็ต้องมีรั้ว มีรั้ว เราก็ต้องมีพื้นปราสาท มีบันได แล้วเราต้องการแสงไฟ แสงไฟ750มันก็250ราคาเนี่ย เฮ้ย 7,900 ก็ ไป 7,500 ดีกว่า ดราก้อนหยด มีด้วยเหรอ แล้วมันทำอะไรได้ไอ้ถังเก็บน้ำเนี่ย โคตรแพงเลย อยากได้ดราก้อนหยดอะเก็บไว้ 15,000 ดีไหม ข้างในมันมีอะไร บอก โอ้ฟาร์มเงินได้ตั้ง 6,000 ดีมาก อันนี้ฟาร์มเงินได้1,000 เดียว ไปกัน จดของเรานี้ก็สู้มาก ไม่ค่อยมีคนมาเล่นแบบนี้เลยอะสนุกจะตาย มีด้วย วิ่งไว เอออุปกรณ์นี้มีประโยชน์นะ ซีกระโดดสูงมากก็ยังดี กระโดด กระโดดสูงวิ ทุกคนครับ อันนี้มีประโยชน์มาก เนี่ย แล้วก็ใช้วิ่งไว เออ มีประโยชน์ดีเนาะ ต่อไปก็ขึ้นบันไดไปกัน ใช้นี้ให้เป็นประโยชน์ ไหนก็ขึ้นมาข้างบนละ ช่องทาง5รู้ว่า1,000 500อ่ะ ที่มีที่ฟาร์มเงินอีกอะ ที่ฟาร์มเงินก็เยอะดีนะเนี่ย เออ นี่เราจะเก็บ15,000ไม่ใช่หรอ ไหนนักหนาเนี่ย เราจะเก็บไว้15,000อ่ะทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะ AFK ไว้ ให้เงินมันเยอะๆ แล้วก็ ผมจะให้ตอบคำถามทุกคนจำได้ไหมครับว่าที่ EP 1ผมถามคำถามไป ต่อไปผมถามคำถาม3ข้อใช่ไหม คำถามต่อไปคำถามที่4ผมเล่นคอมหรือโน้ตบุ๊ก คำถามต่อไปคำถามที่5ผมใช้กล้องอะไรถ่าย ข้อที่1กล้องถ่ายรูป ข้อที่2กล้องโทรศัพท์ ข้อที่3กล้องปกติ อ่ะ ข้อต่อไป ผมเคยเติม Robux ไหม ใครตอบข้อนี้ได้แปลว่าเก่งมาก ผมเคยเติม Robux ไหม และทุกคนก็คอมเมนต์กันมานะครับ อ่ะ AFK ไว้ละ16,000และเราก็ ฆ่าตัวตายกัน กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมปุ๊บแล้วก็มานี้ นี่แหละความหวังของคานาอันดราก้อนหยด หยดนี้ก็คือไอ้ที่มันเป็นไอ้เรียงๆแบบนี้ นี่ดราก้อนหยด บวก500เครื่องหยดเลเซอร์ ทำไมมึงมากันเยอะแท้ อะไรอีกเนี่ยพรม50,000อยู่เนี่ย วันนี้อะไร 75,000โอ้ยมึงมาเยอะแท้ เนาะ เนาะท่านผู้ชมเนาะ มากันเยอะแท้เนาะ เห็น75,000ใครจะไปเก็บได้ ไปละ มึงมากันไม่หยุดไม่หย่อนขนาดนี้ กูตบ <laughs> อ่ะ ทุกคนมาต่อกัน ผมอาจจะพูดคำหยาบไปนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ผมอยู่โคราช กษัตริย์หยด มีด้วยเหรอกษัตริย์หยด บวก 300 นี่อะไร ตกแต่งผนัง เขาจะตกแต่งไปทำไมเนี่ย ต่อไป แบบนี้ผมเคยเล่นอยู่ โอ้ กว่าจะสร้างได้ โอ้ บวก 400 เลยเหรอ ดีกว่าดราก้อนหยดอีก แค่หยดเมฆก็มีด้วยเหรอ ตั้ง 12,500 อ่ะ โอเค เอาเลย ก็ที่รู้ก็คือมากันเต็มเลย มึงก็มากันเยอะแท้เนาะ โห หยดทองคำนี้ก็มีทุกที่เนาะท่านผู้ชม เออ ใครว่าหยดทองคำมีทุกที่ ไปละ นี่ ก็สวยอยู่นะ ใครว่าไม่สวยนี่ ก็แล้วแต่ ชั้นอนาคต มันมีด้วยเหรอชั้นอนาคต อ่ะ ถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว EP 3 เราจะไปต่อกันที่ชั้นอนาคต บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้